โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับในวันนี้เราอยู่กันในเกม Green Hell นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจาก part ที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับสามารถย้อนไปดูได้นะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับคือผมจะอธิบายสั้นๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นตัวละครของเจคฮิกกินนะครับแล้วก็เราเนี่ยพลัดพรากจากภรรยาของเราที่ชื่อว่ามีอานะครับคือจริงๆจะเรียกว่าพลัดพรากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีอาเนี่ยเขาไปทำภารกิจของเขานะครับถ้าให้พูดง่ายๆนะครับตอนนี้เราโดนทิ้งครับโดนทิ้งอยู่ในป่านะครับ <laughs> และเราต้องใช้ชีวิตรอดให้รอดนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะครับเรามาใช้ชีวิตเบื้องต้นกันก่อนนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะ เนี่ย สร้างยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้สร้างอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยในตัวผมเนี่ยจะมีพวกขวานแล้วก็พวกหอกเรียบร้อยแล้วในการหาอาหารแล้วก็ไปตัดไม้กันดีกว่านะครับโอเคเฮ้ยเหมือนว่า จุดนี้ position ดีครับมีกล้วยให้กินด้วยนี่ไง โอเค เอาล่ะต้นกล้วยนี่ผมจะเก็บเอาไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสมจริงนะครับสำหรับใครที่แบบไม่รู้นะก็จะอธิบายให้ฟังว่าเราสามารถเปิดเนี่ย นาฬิกาเนี่ยอันนี้ดูเวลาได้แล้วก็ดูพวก เขาเรียกว่าอะไรอะสีแดงอะมันจะเป็นเหมือนโปรตีนนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นไขมันนะแล้วก็สีเหลืองเนี่ยไม่มั่นใจคาร์โบไฮเดรตหรือเปล่านะครับแล้วก็มีน้ำมีอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างจะสมจริงนะครับและเราต้องใช้ชีวิตที่แบบ ระมัดระวังนะทุกย่างก้าวนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะล้างตัวนิดนึง ตื่นเช้ามานะครับล้างหน้าแปรงฟันสมุดบันทึกนี่มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับขอดูก่อนจริงนี่มันสามารถสร้างแบบบ้านใหญ่ได้นี่หว่าเนี่ย ผมว่าตอนนี้ผมมีเวลาเพราะตอนนี้มันเป็นเวลาเช้าเว้ยทุกคน ผมจะเปลี่ยนบ้านแล้วกันนะ หรือขอวางโครงบ้านก่อนเอาเป็นแถวนี้แล้วกันนะตรงนี้แหละ ผมว่ากำลังดีตอนนี้ตัวละครหิวน้ำขอไปดูบริเวณต้นมะพร้าวแถวๆนี้หน่อยผมว่าใต้ต้นเนี่ยมันน่าจะมีลูกมะพร้าวอยู่บ้างแหละมันเป็นป่าดิบชื้นซึ่งฝนเนี่ยตกแบบ โคตรเยอะคือตัวละครมันหิวน้ำนะฮะตอนนี้ ทำไงได้บ้างอะฝนตกด้วย ผมไม่มีกะลามะพร้าวอะคือกะลามะพร้าวมันสามารถนำมาลองน้ำฝนได้เว้ยตอนนี้นี่คืออ้าปากแบบ <laughs> กินตอนนี้เลยได้ไหมอ้าปากแบบเงยขึ้นฟ้าไม่ได้อะ <laughs> ตัดไม้ก่อนนะครับ สร้างที่พักก่อน ชึบ โอเคนะครับเรียบร้อยได้เสาแล้วแล้วก็ใช้กิ่งไม้ยาวนี่ผมมีอยู่ ใส่ไป โอเค ฟ้าสว่างเงี้ย <laughs> สภาพอากาศนี่เปลี่ยนแปลงบ่อยจัด โอเคต้องใช้เชือกด้วยนะครับโอเคผมมีอยู่ โอเค โอ้หมดแล้ว ลองไปหาก่อนนะครับ เจอเห็ดด้วยทุกคน อันนี้เห็ดนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่าขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ มีอะไรก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เหมือนว่าข้างหน้าจะมีทางไปต่อทุกคน เดี๋ยว มันต้องไปฟาร์มของมานะครับ โอเค ขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน ตอนนี้แบบ น้ำแบบน้อยมาก คือถ้าเรากินน้ำนี้มันจะเป็นอะไรไหมทุกคน เนี่ย ผมว่าน้ำมันก็ใสอยู่นะ ผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงอะเอาจริงต่อไปเหมือนจะต้องสร้างหลังคานะครับ โอเค น่าจะได้อยู่นะ ต้องใช้อะไรบ้าง กิ่งไม้ยาว4ชิ้น โอเค ตัดไม้อีกเหรอ เดี๋ยวมีอะไรกินก่อนไหมตอนนี้ เหมือนจะมีแค่ กล้วย โอเค เฮ้ย ได้คาร์โบไฮเดรตอยู่นะ แต่น้ำนี่สิ ต้องออกไปหาจริงๆอ่ะ ฉันหิวน้ำ โอเค ใจเย็นใจเย็นลูก เก็บของก่อน เก็บของก่อน อุ้ยอุ้ยหนูหนู มีหนูเต็มเลย โอเค คือผมมองหาต้นมะพร้าวอยู่แต่มัน แทบไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยดีกว่าตรงเนี้ย มันอยู่ด้านหน้านู้นนะทุกคน มันจะเห็นอะไร <laughs> ขอเก็บก่อน คืออย่างว่าเหมือนชีวิตจริงอะทุกคน ถ้าเราแบบขาดน้ำอะ หนูมันจะจี๊ดจี๊ดแรงหนาว <laughs> ถ้าเราขาดน้ำนี่คือน้ำเป็นปัจจัยหลักของ เอ้ย เชี่ย เสือ ชิบหายละ ชิบหายละ โหย ใจเย็นพี่ ใจเย็น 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 โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย โดดน้ำ โดดน้ำ โอ้โห เชี่ย โดนเสือ ชิบหายแล้วไง โอ้โห โดนอะไรไม่โดนเลยโดนเสือ เฮ้ย ไม่เอา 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 ไม่ตาย ไม่เอา โอ้โห หัวใจเต้นแล้ว ผมว่าไม่น่ารอด อุ้ยเชี่ย คู จัมป์สแกร์ โอ้โห จบเลย โอ้โห คือเดินนั้นไปเจออะไรไม่เจอ เจอเสือ เอาตายเพราะจมน้ำ โอเค ถือว่ายังดีอยู่ ผมตกใจจริงเว้ยทุกคน จังหวะจัมป์สแกร์เมื่อกี้ โอ้โห อ๋อ มันยังกลับมาที่เดิมได้อยู่ที่เราเซฟไว้อยู่ แต่ว่าของหายหมดนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้ <sighs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมเริ่มกันใหม่นะครับ เดี๋ยวขอตัดต่อไปตอนที่ทำของเสร็จเหมือนเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอลืมนี้ใหม่แป๊บ โอเค ทุกคนผมสร้างมันเสร็จแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาฝนตกน้ำมันจะรั่วไหมนะครับ แต่มีโอกาสน้ำรั่วว่ะ คือ <laughs> ผมคิดว่ามันจะปิดมิดซะอีกอ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เราทำไปแล้ว นี่ก็เก็บทรัพยากรไปก่อน ตอนนี้คือร่างกายมันหิวน้ำเหมือนเดิมไว้ทุกคน แต่ผมคิดว่า คือถ้าจะให้ผมไปทางนั้นอีกอะ <laughs> กลัวเดจาวูจัด กลัวจะไปเจอเสือไอ้เสือจากัวอีกอะ ผมกินน้ำนี้แล้วกันนะ เราลองกินดูว่าได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ
No, bad idea.
โอเค เอ้ย เพิ่มน้ำได้อยู่นะ แต่มันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีอะ โอเค ก็ได้อยู่แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราสร้างกองไฟก่อนแล้วกันนะครับ กองไฟตรงนี้แหละ โอเค เรียบร้อย โอ้ใบไม้แห้งผมเยอะมากครับ ปัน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 ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค จุดไฟได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาทิ่มปลากันดีกว่านะครับ ตรงนี้มีที่ทิ่มปลาอยู่ ชึบ มาดิครับ หาปลาก่อน นี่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 โชะ เรียบร้อย ไหนปลาวะ อ่ะ ปลาหาย ผมทิ่มโดนไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ โอเค เฮ้ย มีหอยทากด้วย โอเค มันแบบว่ายไวมากอะ โอเค เรียบร้อยได้แล้วตัวหนึ่ง อ๋อกระเป๋าเต็มเหรอ โอเค โอเค กระเป๋าเต็มอีก ปลามังกร เรียบร้อย ชิ้นหนึ่ง ชึบ โอเค ใส่ไม้เพิ่มได้นะ เติมไฟครับ เฮ้ย ตอนนี้ฝนมันตกนะ เหมือนว่าไฟจะไม่ดับนะเนี่ย ใช่ไหม โอเค ก็ถือว่า work อยู่นะ โอเค ปลาสุกแล้วครับ ขออนุญาตสวบนะครับ โอเค ได้โปรตีนกับพลังงานค่อนข้างสูงนะครับ โอ้ โปรตีนเต็มเลยครับ ขออนุญาตทิ่มปลาเพิ่มนะครับ เก็บไว้กินนะ จะได้ไม่ต้องหาที่อื่น คือตรงนี้มันฟาร์มปลาได้เลยวะทุกคน โอเค อยู่นี้แล้วกันนะ position ดี โชะ โชะ โอเค อ๋อ เป๋าเต็มอีกแล้ว น่าจะหนักหินนะ เดี๋ยวขอเอาหินมาวางไว้ก่อน <laughs> หินใหญ่มาก ปลาวางเลย ปลาไม่รู้มันจะเน่าไหมนะ <laughs> แต่ถ้าเราแบบไม่ได้ไว้แบบนานๆน่าจะไม่เน่าหรอกมั้ง อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้ว อันนี้มันสามารถเลือกได้นะครับ ให้เป็นหลังคาได้ ให้เป็นแบบเนี่ย ใช้ไผ่ก็ได้ ใช้ใบตองก็ได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวใช้ใบปาล์มเยอะอยู่นะ 16 ชิ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมทำแบบนี้ไปแล้วนะครับ <laughs> มันก็กลายเป็นเพิงไม้ไปนะครับ โอเค ทุกคนตัดมานะครับ ตอนนี้เนี่ยผม เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ เวลาในเกมตอนนี้ 6:30 นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ที่ผมตัดคลิปไปนะครับ ก็คือไปพักครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมเล่นๆไปแล้วแบบรู้สึกว่า <laughs> จะอ้วกครับ คือมันมึนหัวแบบไม่ไหวจริงๆเว้ยทุกคน ผมน่าจะหัน cursor เมาส์เนี่ยมันไวไปหน่อยนะครับ คือผมได้ไปนั่งปรับตั้งค่า ผมตั้งค่าแค่แบบ เนี่ยความเร็วเมาส์อยู่ไหนวะ เนี่ย คือถ้าใครรู้ว่าปรับตรงไหนแล้วมันช่วยให้ ช่วยให้แบบเราไม่มึนหัวอะไรเงี้ยเล่นง่ายอ่ะก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคผมจะพยายามแบบไม่หันจอเร็วเกินไปอ่ะพอหันจอเร็วปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าแบบ โอ้ไม่ไหวว่ะ <laughs> เดี๋ยวเติมเชื้อไฟก่อนนะครับเดี๋ยวมันหมด อ่ะไม้ตอนนี้ไม้ผมมันจะหมดละเดี๋ยวขอไปเดินหาไม้แป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันจะมีคบเพลิงด้วยนะ แต่มันทำยังไงวะ ไม่มีเหรอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดินหาแถวนี้ก็ได้ผมตอนนี้มันยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับมันแค่ตอนเย็นๆนะผมว่าจะฟาร์มของเก็บเอาไว้นิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนอนพักนะให้ร่างกายมันแบบ มี energy สักหน่อยนะครับแล้วก็เราจะได้ไปผจญภัยกันต่อนะครับทำของทำอะไรต่ออ่ะถึงที่พักแล้วครับ เหมือนจะหิวน้ำนิดนึงแล้วก็เหมือนจะขาดคาร์โบไฮเดรตด้วยนะครับ กล้วยไหม กล้วยมันช่วยอะไรแต่ขอดูก่อนนะครับ เก็บกล้วยเก็บกล้วย ชึบ โอเค โอเคนี่ไงเพิ่มคาร์โบไฮเดรตครับ มีคาร์โบไฮเดรตแบบชิวๆเลยมีหอยทากด้วยมัน ย่างหอยทากกินแม่ง <laughs> โอเคหอยทากปริศนาด้วย โอเคแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ เสียดายมากอ่ะคือถ้าเรามีแบบกะลามะพร้าวอ่ะมันเอามาตั้งรองน้ำฝนกินได้นะครับตอนนี้ผ่านไปแป๊บเดียวก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผมคิดว่าผมจะนอนละแต่ขอกินน้ำก่อนแล้วกันนะครับน้ำนี้รู้สึกว่าผมกินไปถึงมันจะ <laughs> มันไม่ปลอดภัยนะครับแต่ว่า โอ้มันมีปรสิตด้วยแต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ต้องหาอะไรแก้วะปรสิตผมไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่า นะครับมีปรสิตนิดนึงไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเติมเชื้อไฟแป๊บนึงเดี๋ยวไฟดับนะครับ อุ้ย โอเค เชิบโอเคประมาณนี้ อ่ะขออนุญาตนอนแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตื่นเช้าเลย โอ้โหเลือดลด <laughs> เลือดลดรัวๆโอเคไม่เป็นไร โอเคตื่นเช้าครับ ไฟเกือบดับ นี่หอยทากไหม้ด้วยหยิบไปก่อน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับตื่นเช้ามา เราก็ไม่ได้ขาดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอกินปลาก่อนแล้วกันนะ ปลามันยังไม่เน่านะครับ ชึบ ย่างปลาแป๊บหนึ่งนะครับผม หอยทากนี่ทำอะไรได้บ้างทำลายแม่ง <laughs> โยนทิ้งแล้วมันไหม้ไปแล้วนะครับ โอเค ไม้กระดาษนี่ทำอะไรได้ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะทุกคนประดิษฐ์ กับอะไร ไม่ได้ กิ่งไม้เล็กอ่ะ อ๋อเป็นสว่านมือว่ะ แบบใหม่เหรอ โอเค คือมันใช้ทำสว่านมือได้ไว้ทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีกว่ากันยังไงนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็หลังจากที่เรา สร้างบ้านได้แล้วนะครับ มันไม่เชิงเรียกว่าบ้านแหละครับ ก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปหาพวกสมุนไพรอะไรเงี้ยนะ เพราะว่า เหมือนเนี่ย ตอนเนี้ยผมมันเป็น ปรสิตมันแบบ <laughs> เห็นไหมมันเตือนอยู่ด้านล่างซ้ายครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเดินหาพวกสมุนไพรนะครับ อะไรที่มันหน้าตาแบบ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านเดี๋ยวจะขุดๆเก็บไว้ก่อนนะครับ ถึงจะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ วินี่อะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน เป็นถ้ำเหรอ แต่มันเหมือนจะปิดเอาไว้นะ ไม่น่าใช่อะผมว่าไม่น่าใช่ เหล็กไหม สีมันเหมือนพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ย หินอัคนี เอาเรื่องทุกคนเป็นหินแบบ หินอัคนีที่มันมาจากอะไรแล้ววะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนมาจากพวก ไอ้ภูเขาไฟมันปะทุอะใช่ไหม แล้วมันเป็นการเย็นตัวของภูเขาไฟครับ นี่มีความรู้ซะละนี่ยังไม่รู้ถูกรู้ผิดนะครับ ขอ กิ้งก่า อยู่ไหนวะ โอเค และการที่เราจะไปฝั่งนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมไปมาละ เจอเสือนะครับ เอาละ ผมจำได้มันมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะเชื่อมกันแหละ แต่คิดว่าถ้าไปฝั่งนี้ก็คงจะไม่เจอเสือนะครับ เดี๋ยวนะมันให้ดูนาฬิกา โอ้ ไขมันไม่มีว่ะทุกคน มันต้องกินเนื้อสัตว์อะ ล่าสัตว์ดีกว่า เหมือนว่าฝั่งนี้จะไม่มีอะไรเลยว่ะ <laughs> โอ้ตายละ เราจะต้องไปที่นั่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย ขอร้องนะครับ เสืออย่าสปาวตรงนี้นะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะ ต้องไปอยู่ดีเว้ย ขอไม่ตรงไปตรงนั้นแล้วกัน มาทางขวานี่แล้วกันนะ โอ้ งู เอ้า ทำไมไม่โดนวะ เฮ้ย ทำไมไม่แม่นเลยอ่ะ ปามีด ชึบ แม่นแม่น โชะเรียบร้อย โอ้โห เก็บเลย งูเห่าหางกระดิ่งอเมริกาใต้ ชอบกินงูเห่าดีกว่า มันได้เนื้อไหมอะ ดูสิ โอเค ได้เนื้องู โอเคครับ กินงูดีกว่าวันนี้ เอาเรื่อง ไป ย่างงูกินก่อนนะครับ มันน่าจะมีไขมันบ้างแหละ <laughs> ใช่ไหม มันเป็นเนื้อสัตว์อะ เนี่ย ตัวเราแบบขาด เยอะมากอะ พลังงาน ย่างเนื้องูเลย ชึบ สุกละ งูหางกระดิ่ง กินดูสิ โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ ได้โปรตีนกับพลังงานนะครับ มันก็ไม่มีไขมันอยู่ดีวะ โอ้โห มีแต่โปรตีน <laughs> ไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคาร์โบไฮเดรต โอเค แต่มันบอกว่าต้องพักผ่อนอะต้องนอนสักแป๊บหนึ่งอะ ขอนอนสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วกัน ชึบ มาได้สักครึ่งหนึ่งนะตื่นมาครับจะ4 โมงเย็น อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว มึงใครเนี่ย อ๋อ มึงใครมึงใครมึงใคร มึงใคร โอ้โหตายเลยว่ะ โอ้โห แม่งบุกมาทำลายบ้านเราเลยอ่ะโอ้โหตายแล้ว part นี้นี่มันอะไรครับเนี่ยเจอทั้งเสือเจอทั้งแบบ คนป่านะครับโอเคทุกคน กลับมาจุดเดิมครับ <laughs> จุดที่แทบไม่ได้มีอะไรเลยนะครับวันนี้โอ้โหน้อยมากครับรู้สึกน้อยจริงๆคือเจอแต่ละเรื่องครับแล้วเมื่อกี้คือแทงไม่ยั้งนะครับแต่มันตายยากมากเลยครับเลือดเราน้อยด้วยแหละนะครับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้นะครับนะต้องไปทำการบ้านใหม่แล้วผมต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดที่มันต้องดีกว่านี้ อัปเกรดชีวิต <laughs> สักหน่อยรู้สึกว่าสู้คนป่าสู้อะไรพวกนี้ไม่ได้เลยครับ คือร่างกายเรามันบอบบางเกินไปอะรู้สึกนะในความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายเรามันบอบบางมากน่าจะต้องแบบนะหาแบบพวกเกราะอะไรเงี้ย คิดว่านะมันน่าจะมีให้ทำเกราะทำอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปแบบตัวเปล่าๆอะสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับสู้พวกแบบสัตว์ตัวอื่นอะ เพราะว่าในป่าแม่งมีอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดโอเคงั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาย่างปลากินกันดีกว่า ดีนะผมบันทึกเกมเอาไว้นะครับโอเคสุกแล้ว ผมว่าเกมนี้จริงๆมันถ้าเราเล่นกับเพื่อนอ่ะน่าจะแบบเอาชีวิตรอดได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยกันหาของหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยระวังกันได้นะครับเล่นคนเดียวนี่เหนื่อยนะเอาจริงๆต้อง คราฟนู่นคราฟนี่นะครับหาสมุนไพรหาอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยโชคดีนะครับที่เรายังไม่มีแบบติดพิษติดอะไรอย่างงี้นะครับมีแต่ตุยอย่างเดียว <laughs> มีโดนแทงโดนกินอย่างเดียวนะครับโอ้โห อย่างท่อเลยผมเนี่ยโอเคก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part ที่2นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะ part นี้คือไม่ได้ไปผจญภัยอะไรมากนะครับแค่ เนี่ย ปัจจัย4ครับหาที่พักหาอะไรนอนได้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตรอดอยู่นะทุกคนนะ <laughs> แม่งเจอทั้งเสือเจอทั้งคนป่าใน part เดียวมันอะไรครับเนี่ยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับก่อนอื่นขอนอนก่อน <laughs> ไม่ไหวละ